ชิมก่อนได้นะ ร้อนๆเลยครับลองชิมหมดได้นะครับ อร่อยนะชิมได้นะครับ ครับผมวันจันทร์จะเป็นตลาดนัดวัดสหกรณ์ตอนเย็นนะครับตั้งแต่บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับส่วนวันอังคารจะเป็นอ่า
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
<laughs> นึกไม่ทัน
ฮะ
วันอังคารที่ไหน
ฮะ
ไปหลายที่เลยเดี๋ยว
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์เป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านข้าวเกรียบปากหม้อ ครับผม สวัสดีคุณพ่อค้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมกำลังทำเลยเนาะ
<laughs> วันนี้ช้าเลย
วันนี้มีฟิล์มกันโควิดอย่างดีเลยเนาะ
ครับผม อ่ะหม้อไหมครับลองชิมหมดได้นะครับ กี่กล่องดีครับ สามสิบเอาไปสองไหมครับสองกล่องห้าสิบบาท เอาไหมลองชิมหมดได้นะพี่ อร่อยนะ ลองชิมได้ครับพี่ เอาสีเลยครับห้าสิบบาทครับ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม กล่องละสามสิบบาทสองกล่องห้าสิบบาทรวมได้ครับผม ลูกค้าของเรานี่ขายกล่องละเท่าไหร่ครับผม
สามสิบบาทสองกล่องห้าสิบบาทครับ
โอเคครับผมมีพริกมีผักให้พร้อมครับผม
มีให้ชิมด้วยนะให้ชิมฟรี
มีให้ชิมด้วยนะชิมฟรีด้วยนะ
ม่วงม่วงกับขาวเนาะครับผมห้าสิบบาทครับพี่ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับได้ครับ ได้ครับ
ลูกค้าของเรามีแป้งอะไรบ้างครับผม
อ๋อมีอัญชันครับ
อ่าไหนตักเทตักเทหน่อยฮะ
นี่อัญชัน ครับอัญชัน
โอเคแล้วมีอะไรอีกครับผม
แล้วก็มีธรรมดาครับเหลือน้อยแล้วสีขาว
ธรรมดานะอ๋อแป้งขาวเนาะ
แล้วก็ใบเตยครับ
ใบเตยนะอ๋อ
ครับผม สามอย่างครับตามสี
ครับผมสามอย่างนะ
ครับผม
โอเค ทุกอย่างรวมได้
รวมได้หมดครับ
ครับผม แล้วได้ข่าวว่าทางร้านบอกว่าคนท้องกับเด็กนี่
อ๋อถ้าเป็นคนท้องแล้วก็เป็นเด็กเนี่ยผมจะคิดแค่ราคาแค่ยี่สิบบาทครับ
อ๋อสุดยอดเลย
ครับผม
ตัวนี้เป็นอัญชันครับผม
ครับผม
ใช้เวลานานไหมคุณพ่อค้า
ก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
อ่าตรงนี้ก็จัดผักไปก่อนครับผม
ขึ้นอยู่กับลมด้วย
อ๋อ หม้อเดียวเอาอยู่เลยนะ
ครับผม
แต่ว่าต้องทำรอลูกค้าไปก่อนนะฮะ
ได้เยอะครับพี่ไม่ต้องห่วง
ได้เยอะนะ
ห้าบาทสิบบาทเลยครับผม ถามว่าไหมครับพี่ชิมหมดได้นะครับ ลองชิมได้นะ
คุณพ่อค้ามาขายตลาดนัดวัดสากรวันไหนบ้างครับผม
ตอนนี้เหลือวันวันจันทร์วันเดียวครับ
อืม วันจันทร์ตั้งแต่กี่โมงคุณพ่อค้า
อ่าบ่ายสองถึงสองทุ่มครับ
อ๋อ
เอาสีอะไรครับขาวเนาะ ครับ ชิมก่อนได้ครับลองชิมก่อนได้ครับพี่ ชิมได้ครับลองชิมได้ครับ
เลือกเลยเลือกเลยครับผม
เอา
กี่กล่องดีครับลองชิมก่อนได้นะสามสิบสองกล่องห้าสิบบาทครับ
กล่องเท่าไหร่คะ เอามาสอง
เอาไปอย่างละสี่ไหมสองกล่องห้าสิบบาท ครับผม เดี๋ยวเอากี่กล่องดีครับ
เอาสองกล่องแล้วแหละสีม่วงไม่มีเอาเอาอะไร
สองกล่องเหมือนกันเนาะ มีครับมีครับ
เอาอย่างละอัน
ได้ครับเขียวก็ได้ครับ
อืมเขียวกับม่วงอย่างละอัน
เขียวม่วงเนาะ ครับห้าสิบบาทครับ ฮะอ๋อ
ลืมผัก
ครับผม
เดี๋ยวพี่ขอผักหน่อยนะ
ได้ครับ
ม่วงไม่ ร้อนๆหน่อยก็ดี
ร้อนนะครับ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวม่วงๆเอาร้อนๆให้พี่นะ
ครับครับครับ
นั่นแหละม่วงกล่องนะไอ้นี่กล่องสองกล่อง
ได้ครับได้
อันนี้ชิมมาแถมมาแล้วกันนะ บอกให้ชิมไม่ได้ชิม
ชิมเลยครับชิมเลย
ทั้งมือทั้งปากเลยให้พี่ชิมอะไร เนี่ยสอง สองไม้สองมือ บอกอันนี้ชิมมาแถมให้แล้วกัน
แถมแล้วนะ
ค่ะ อร่อยวันหลังได้อุดหนุนใหม่เข้ามามาทุกจันทร์ศุกร์
ผมผมจะอยู่โซนนอกๆอย่างเงี้ยครับ ดู
ครับที่จอดรถทางด้านนี้พอดี คิวจะปวดมือหมดแล้วนิ้วล็อกแล้วเนี่ย
เป็นอะไร อ๋อ
ซื้อหลายอย่าง
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สามสิบบาทไปส่งไหมครับสองกล่องห้าสิบบาท เอาอย่างละสี่ไหมครับ ม่วงกับเขียวนะครับกล่องห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณมากครับผม
ร้อนๆเลยครับลองชิมหมดได้นะครับ เอาวันนี้วันเดียวนะครับพรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะ ร้อนๆเลยครับลองชิมหมดได้นะครับ อร่อยนะชิมได้นะครับ สามสิบบาทไปสองกล่องไหมครับสองกล่องห้าสิบบาท เอาไปอย่างละสีไหมอร่อยนะ เอาสีอะไรครับ ขาวกับเขียวเนาะครับผมห้าสิบบาทครับลองชิมหมดได้นะครับ เข้ามาชิมได้นะ
ตามสบายครับเลือกได้เลยครับผม ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม คุณพ่อค้าเดี๋ยวรบกวนฝากร้านอีกทีครับผม
ครับวันจันทร์ก็จะเป็นตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับ เวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสองทุ่ม ส่วนวันพุธ ตลาดนัดวัดช่องลมเหมือนกันครับ บ่ายสองถึงสองทุ่มเหมือนกัน
ช่อง ช่องลมนี่ท่าฉลอมนะ
เป็นช่องลมท่าฉลอมครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ตลาดนัดกระทุ่มแบนครับ เป็นเวลาเดียวกันเลยครับ
เวลาเดียวกันเลย
ครับผม
โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากที่ให้มาถ่ายทำ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มีกล่องนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม
อะไรก็ได้ค่ะ พี่เต็มรอแม่ก่อน
สิบบาทครับ พี่ลงชิมก่อนได้ครับขนมปังหมู
เอาผักผักผัก
เอาเครื่องนอก ครับ เอาสองกล่องครับ มีด้านล่างด้วยนะครับ ห้าสิบบาทครับ ชิมก่อนได้นะครับ
รับสแกนป่ะครับ
ไม่มีสแกนนะพี่ ห้าสิบบาทครับผม ครับผมวันจันทร์จะเป็นตลาดนัดวัดสหกรณ์ตอนเย็นนะครับตั้งแต่บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับ ส่วนวันอังคารจะเป็นอ่า
เอาใหม่นะเอาใหม่
นี่ไม่
ฮะ
วันอังคารที่ไหนวะ
ฮะ
ไปหลายที่เดี๋ยว
มาดูกันครับผม